สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเจอกับสตาร์อีกแล้วนะคะที่ช่อง Star Channel นะคะวันนี้นะคะเราจะมาเปรียบเทียบสกุชชี่กัน เราไปเริ่มคู่แรกกันเลย คู่แรกนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะบานาเหยินกับบานากูดนะคะ ไปเริ่มกันเลย คู่แรกนะคะจะเป็นตัวนี้ชนะค่ะ คู่ที่สองนะคะก็จะเป็นไอติมกับนี่ค่ะ เป็นมังคุดของซาน ซานตาริโอเออใช่ไหมเถอะ นี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ไหนอะ ไหนกันแน่ ตกลงนะคะเป็นเจ้ามังคุดนะคะ ของแท้นะ เดี๋ยวเราไปดูคู่ที่สามกันเลย คู่ที่สามนะคะก็จะเป็น วันแพนด้ากับวัน หน้ายิ้มหรือว่าวันแก้มแดงแก้มชมพูนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย คู่ที่สามนะคะก็จะเป็นบันแพนด้าชนะไปค่ะ เดี๋ยวไปดูคู่ที่สี่กันเลย คู่ที่สี่นะคะก็จะเป็นมะม่วงกับแก้วกาแฟนะคะคิตตี้แก้วกาแฟคิตตี้ คู่ที่สี่นะคะก็จะเป็น แก้วกาแฟคิตตี้ชนะไปค่ะ โลมากเนาะกาแฟคิตตี้ เราไปดูคู่ที่ห้ากันเลยคู่สุดท้ายนะคะ คู่ที่ห้าคู่สุดท้ายนะคะก็จะเป็นนี่เลย นี่นะคะ เป็นแก้วแมวเหมียวกับปะ เอ่ออะไรนะคา ขนมปังปังคาบิบาลาซานนะ คู่ที่ห้าคู่สุดท้ายนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ วันนี้นะคะจะชนะไปนะ แล้วเราไปดู รอบท้าชิงกันเลย รอบท้าชิงนะคะก็จะเป็นมังคุดกับนี่นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะเป็นบันนากูนะคะชนะไปเดี๋ยวเราไปดูอีก คู่ที่ อีกคู่หนึ่งนะคะ ต่อไปก็จะเป็น แพนด้าบันกับ อานาโกนะคะ บานาโกชนะไป เดี๋ยวเราไปดูอีกกันเลย ก็จะเป็นแก้วกาแฟกับบานาโกนะคะ
ตาย ได้ยินบ่ ได้ยินไหม
ก็จะเป็น แก้วกาแฟคิตตี้ชนะไป เดี๋ยวเราไปดู คู่สุดท้ายค่ะ คู่สุดท้ายก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ปังคาบีบาราซันกับแก้วกาแฟคิตตี้นะคะ อันไหนชนะ
ฮัลโหล
ตกลงนะคะก็จะเป็นคาบีบาราซันชนะค่ะ
ได้ยินไหม
นี่นะคะ
ฮัลโหลกินข้าวยัง
ก็ปรบมือให้กับปังคาบีด้วยนะคะนี่ ส่วนขาไกอีรินะคะ มันไม่ใช่ว่ามันหายนะคะ
กินยังกิน
มันอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่เราไม่เอามันมาแข่งนะคะ ก็เพราะว่า
กินปลาอะไรอ่ะ
มันน่ะสโลว์
โอ้ยเดี๋ยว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 
แล้วเรานะคะก็ แล้วถ้าเรานะคะ เอาเจ้าขากาอิรินะคะ
ฮัลโหล
ไปแข่งกับตัวอื่นๆนะคะ คากาอิริก็ต้องชนะอยู่แล้ว
กินปลาอะไร
เออ เพราะฉะนั้นสตางค์ก็ต้องให้ปังคาบีบาราซานชนะไปค่ะ
เอาเอา เอากินสิ
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย